กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMAX MZING วันนี้เราอยู่กันที่สนาม รัศมีคลอง14วันนี้เราพามาดู PCX 160ใช่ไหมพี่คนไหนเจ้าของรถครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรพี่
ช่างมาครับมาร์คโนสปีดครับผม
ช่างมาร์ค โอเคครับเดี๋ยวพามาดูรถที่มีอะไรบ้าง เพิ่งได้ถ้วยมาด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
โอ้อย่าง
สนามแรก
สนามแรก
ครับผมเป็นสนามแรกที่ลงแข่งแล้วก็ขับเองด้วย
ชุดบนเป็นฐานดำเลยพี่
ใช่ครับ
แท้ไหม
แท้ครับผม
เท่าไหร่
ฐานดำแท้ก็อยู่ประมาณ 3,600 ครับ
300 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็ไล่เป็นโอ้ชุดล่างสวยมาก มีอะไรบ้างพี่
ก็พวกนี้ก็จะเป็นจานเจาะธรรมดาทั่วไปเน้นไล่เบาเพราะว่าเราแบบว่าเน้นเบาอย่างเดียวรถแข่ง
จานเจาะ อ๋ออะไรเบา แล้วเป็นล้อของล้ออะไรล้อทรงแปลกมา
ล้ออันนี้เป็นล้อคิงกุครับ
จิงกุ
ครับคิง
1.2นะพี่หรือว่า 1.1
น่าจะเป็น10ครับหลังเป็น12
เนี่ยโคตรเล็กอะสวยมากพูดเท่าไหร่พี่
ก็อันนี้เขาสปอนเซอร์ให้
สปอนเซอร์
ใช่ครับทางโปรเจกต์ FI เขาสปอนเซอร์ให้
แล้วก็มีเป็นดุม
ครับดุมนี้ก็ส่งทำร้าน
ทำร้านดุมแท้ทำ
ใช่ครับเป็นดุมแท้คลิกครับ
โชคหน้า
โช้คหน้าอะไรงี้ก็คือทำเองที่ร้านเลยเพราะว่า
ทำเองที่ร้านเองเลย
ครับ ใช่ครับ
ใบมีสวยนะเนียนๆ
ครับ
ชุดสีไม่ใช่สีเดิมเลยไหมพี่
ชุดสีเดิมครับ
เดิม
เดิม แท้ศูนย์เลย
ของวีริมคลองอยู่แถวไหนนะพี่
ก็ ร้านผมอยู่กิ่งแก้วครับ
กิ่งแก้ว
แก้วซอย33
อ๋อครับแล้วก็มีเป็นท่อเนาะ
ท่อก็จะเป็นท่อริมคลองเขาก็สปอนเซอร์ให้เหมือนกัน
เป็นผ่าอะไรพี่ตรงนี้
อะไรครับ
ผ่าอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นผ่าเปิดไส้ตะแกรงครับผม
ผ่าเปิดไส้ตะแกรง หม้อน้ำ
ท่อน้ำก็จะเป็นของบางมดเลสซิ่งครับ
บางมดเลสซิ่งเท่าไหร่พี่เลย
ท่อน้ำบางมดเลสซิ่งก็ที่ร้านผมขายอยู่ใบละ 2,350
350ครับ สวยมากแล้วก็เลยเป็นสวิงอาร์มเจาะ
ครับสวิงอาร์มเจาะพวกนี้ก็คือเขาสปอนเซอร์ให้หมดเลย
ยอดเลยแล้วโชคไหมพี่
ครับ โช้คหลังก็เป็นแก๊สซี่แท้
แกสี่แผลสูงเท่าไหร่พี่
ตัวนี้สูง320 320ครับ
320ยางเล็กมากเลย
ครับ ก็เน้นเบาครับต้องเบาที่สุด
ต้องเบาที่สุด
ครับต้อง
น้ำหนักเท่าไหร่วะเนี่ยพี่
เกียร์ รถคันนี้ ช่างไม่รวมคนก็ รู้สึกว่าอยู่ประมาณ110 โล
110 โล
ครับ
เบามากเลยปกติมันก็
ครับเพราะว่าแข่งรุ่นอันนี้เขาชั่งน้ำหนักแล้ว
เยอะอยู่ ครับผม ไปดูฝั่งนี้ เป็นแข้งเจาะ
ครับแข้งเจาะ
เท่าไหร่พี่ตอนนี้
แข้งเจาะตัวนี้ก็เขาก็สปอนเซอร์ให้เหมือนกันมาพร้อมกับสวิงอาร์มใช่ครับ
สปอนเซอร์อีก จัดเลย คันนี้ไล่อะไรบ้างมีทำอะไรมาบ้างครับ
ก็ อันนี้แข่งในรุ่นPCX 160ข้าง open
ข้างโอเพ่น
ครับเป็นข้าง open กล่องเดิม remap ครับ
กล่องเดิม remap
ใช่
คือเครื่องเดิมๆเลย
ใช่เครื่องยนต์เดิมไม่แกะครับ
ข้างโอเพ่น
ใช่เราไล่ข้าง open
ได้ที่3มาหนึ่งถ้วย
ระบบน้ำมันเดิม
ต่อกระทั่งคู่ออกแล้ว
ใช่ครับมันต้องไล่ต้องลดน้ำหนักรถก็เลย
ยางหน้ายางหลังในเบอร์เท่าไหร่พี่
ยางหน้าหลังจะเป็นเบอร์45ครับ90
45 50หน้าหลังเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับหน้าหลังเลย
สวยมากเลยล้อเล็กมากอะ คือเน้นแข่งไม่เน้นใช้งานใช่ไหม
ใช่ครับก็คือใช้แข่งอย่างเดียว
หรือว่ารถจอดเลยใช้แข่งเดียวจอด
ครับ ขี่ใช้งานไม่ได้เพราะว่าล้อมันเหมือนกับว่ามันเล็กจัด
มันเล็กจัดเลย แล้วเป็นเบาะพี่
เบาะก็เป็นของเอกนาครับที่ร้านก็
เอกนา มันเป็นทรงต่ำไหมพี่
ครับตัวนี้เป็นทรงบางครับ
ทรงกลาง
ทรงบาง
อ๋อทรงบาง
ครับทรงต่ำนะครับ
โครงแท้
ตัวนี้เป็นโครงเทียมครับ
เทียม มีอะไรบ้างไหมพี่เนี่ย ใต้เบาะมีไหมมีอะไร
ใต้เบาะไม่มีอะไรเลยครับเป็น บล็อกปกติ
ลิ้นเป็นลิ้นปากเท่าไหร่
ตัวนี้ที่ผมใช้ลิ้น34
34 ลิ้นเดิมเลยพี่
ใช่ครับ ลิ้นเดิมมันรู้สึกว่าจะ ประมาณ27 28นะถ้าจำไม่ผิดจำไม่ได้
คือ ตัวนี้ลิ้นตัวนี้นี่เป็นลิ้นสร้าง
ตัวนี้เป็นลิ้นแท้ทำ
ลิ้นแท้ทำ
ใช่ครับ
โอ้ได้ยัน34เลย
ใช่ครับ
พี่ผมขอฟัง
ใหญ่กว่านั้นก็ได้
ได้
ครับ
เดี๋ยวขอฟังเครื่องหน่อยฟังเสียงท่อหน่อย
ได้ครับ
ฟังเสียงเครื่องไหม
เงียบ
นิ่มๆเงียบๆข้างโอเพ่น เบิ้ลได้ไหมพี่ เบิ้ลได้ไหม ประมาณเสียงแน่นๆนะเป็นผ่าเปิดกี่โมงเปิด
อันนี้เป็นกล่องเดิม remap
เพื่อใครสนใจอยากทำไอ้พวกอันนี้พี่ติดต่อได้ทางไหนพวกเจาะ
ติดต่อหาผมได้เลยครับผม Facebook
ชื่อ
Facebook Mark Mo Speed
อะไรนะครับ
Facebook Mark Mo Speed เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
มี ภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้างพี่
ก็มี
ครับ
MarkMospeed
เป็นทางนี้
ครับ
ครับผม ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้นะพี่
ครับ
แข่งที่สนามนี้ใช่ไหมเนี่ย
อะไรครับ
ได้อะไรบ้างพี่แข่งที่แข่งมา
ก็ที่3เราจะได้แค่ถ้วยครับ
ได้เยอะด้วยแล้วที่หนึ่งเขาได้อะไรกัน
ใช่ ที่หนึ่งก็คือได้เงินรางวัล
เงินรางวัล
ครับก็คือค่าสมัคร ที่รวมกัน
ครับ
ครับก็คือหัวกินหมดอะไรเงี้ย
อ๋อหัวกินหมด
ใช่
มัน
รู้สึกว่าที่สองน่าจะคืนทุน
คืนทุน
ครับคืนค่าสมัคร
ที่หนึ่งก็รับไปหมดเลย
ใช่ที่หนึ่งก็รับไปหมด
ครับผมใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับ
ใช่
น่าจะมีประมาณนี้มั้งพี่อันนี้ใช่ไหม
ครับผม หลักๆก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะ
หลักประมาณนี้ โอ้โหรถ เพิ่ง 3,000 โลเอง
ครับรถเพิ่งออกใหม่ๆครับ
ออกใหม่ ออกไปแล้ว
ใช่
ทำแข่งเลย
ใช่ครับ
ดุมเป็นดุมอะไรพี่
ดุมนี้จะเป็นดุมคลิกครับ
ดุมคลิก
คลิกแท้ เจาะ
คลิกจ่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้คอกองด้วยนะ
ก็จะมีพวกกองเลสก็เป็นสเต็ปข้างโอเพ่นทั่วไปเลย
ครับผมไม่คิดอยู่แล้ว
ครับข้างโอเพ่นทั่วไปเลย
ชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับอย่าลืมฝากไปติดตามเฟซพี่เขาด้วย
ครับผมมาร์คโมสปีดครับ
สนใจ อะไรก็ทักมาได้หรือ
ครับทำ PCX โดยตรง
อยากแต่งตามเลยประมาณนี้เป็นแนวทางได้ใช่ไหม
ได้หมดครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ครับสวัสดีครับ